สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะพาเด็กๆไปซื้ออาหารกันนะคะ ที่ Lidl นะ หลังจากเลิกโรงเรียนก็จะพาลูกไปร้านค้า Lidl นะคะ Lidl จะอยู่ไกลไปนิดหนึ่งนะคะสำหรับถ้าเดินไปก็คืออาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ว่าวันนี้อลิเซียนั่งรถเข็นมา ก็น่าจะโอเคอยู่ สวัสดีจ้าฮะ
Mamma,
อ๋อ
vet du, den här måste vara lite längre upp i berget. Aj,
เราจะไปร้าน Lidl นะคะ ที่เห็นเป็นสีเหลืองๆนั่นนะคะ อยู่ไกลๆนั่นนะ ถึงร้านแล้วค่ะ เข้าไปซื้ออาหารกันนะ โอ้โห ในร้านแล้วนะ ซื้ออาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จ่ายตังค์แล้วก็เด็กๆหยุดกินไอติมกันก่อน ค่าจ้างมาด้วยนะคะ ตื่นแล้วเหรอคะคนสวย ตื่นแล้วเหรอคะ ให้พี่ๆกินให้เสร็จก่อนนะค่อยไปนะ โอเคไหม เติมพลังก่อนกลับบ้าน
Och man äter två glassar om man är vuxen.
Mamma.
น้องร้องไห้แล้วไป ไปลูก ไปไป คนนี้ร้องไห้แล้วตื่นแล้วเมื่อกี้หลับไป แป๊บหนึ่ง อ่อยใหญ่ๆเราเดินกลับบ้านแล้วลูกกลับบ้านแล้วค่ะ เก็บบรรยากาศข้างทางให้ดูนะคะ
Han någon på själv.
พาลูกเดินลัดเลาะค่ะ แม้ว่ารถเข็นจะไปยากลำบากก็ไป เขาเห็นที่เล่นนะคะ เด็กๆเห็นที่เด็กเล่นนะคะ ก็จะเดินไป Jätteförsiktigt. Be careful. Oh.
Nej, det är lugnt.
<laughs> เอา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  <laughs> เอา
Det bra igen.
อ่ะมาม่าช่วย เออ <laughs> มันหนักมากเลย เออ Hålla fin เนาะ
Mamma, kan du lyfta upp mig så jag är högre?
<laughs>
Bara.
มันหนักมากเลยลูกเอ้ยอ้าย
Jag
<laughs> Gå inte.
Låt.
มันไม่ไปลูก มันหนัก
Hjälp oss, hjälp oss, hjälp oss!
ลงมาเลย เอาลีโอลงมาเลยลูก ลงได้ไหม <laughs> ลงไม่ได้
Mamma, jag kommer
เฮ้
med.
ยเฮ้ยเฮ้ย สนุกอีกแล้วค่ะ มาเจอที่เล่น ตรงนี้ก็มาเล่น บางครั้งที่เราเดินผ่านมาเราก็มาเล่นแถวนี้นะคะ นานๆจะมาทีเพราะว่าไม่ใช่หมู่บ้านเราเนาะ ทุกที่จะมีที่ให้เด็กๆเล่นนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาดูแลเด็กดีอ่ะ บ้านแถวนี้ก็น่าอยู่นะ เป็นบล็อกเป็นบล็อกบล็อกบล็อก นี่ก็ป่า บ้านเราจะอยู่หลังนู้น
Båda! Gummi, gummi! Ja, den här var ju inte. Oskar, det var du som fyllde år idag.
Ja. Jag gjorde ingenting.
Och lite ägg. Men vi måste faktiskt köpa lite, lite, lite choklad.
Så.
Ja, köpa choklad.
Lite.
Ja.
<laughs> กุ้งแงงกุ้งแงงกุ้งแงง
Jag leker leka nyckeln.
หืม
Jag lekar nu faktiskt. För kan Oskar vara här?
Hej! Hej! Släpp inte Alicia nu. Aj!
Nu måste vi gå hem, Leonardo. Taggade. Den var till dig faktiskt. Ja. Och den tog vatten och tvättade sig nu. Nu var det klar. Men jag målade den med röd. Jätteröd. Men det var sand överallt. Nej, det var faktiskt vatten. Den tvättade sig. Ja. Men plötsligt fanns det en krokodil. För att det kom det till vårat hem. Men plötsligt fanns det nu. Wow. Och plötsligt såg jag inte den. Jag måste trampa på den. Okej, men jag vill ha ett riktigt sandslott.
เห็นไหมคะ ก็ต้องเอามาอุ้มอยู่ดีละสาวน้อยคนนี้อะ
Fågeln är kvar. Hoppa här ihop. Fågeln är kvar. Hoppa här med Fågeln är kvar. Hoppa här med hej. Fågeln är kvar. Hoppa här med hej. Fågeln är kvar. Jag kan inte bara vara här och vila lite.
โอเค เดี๋ยวขอพักก่อนแป๊บนึงเหนื่อยว่าซันเพิ่นว่าเพิ่นเหนื่อย อ่ะ คนละก้อนเลย อ่ะ หิน
Kan vi bara vara här? Buda, buda, buda. Jag har inte stjärnstenar som jag måste skära.
บ้านแถวนี้ก็น่าอยู่นะ เงียบสงบมากเลย เป็นบ้านติดๆกันนะคะ เขาเรียกว่า radhus
กลับมาถึงบ้านก็ทำอาหารให้เด็กๆทานกันนะคะ วันนี้มีปลาแซลมอนแล้วก็ต้ม มันฝรั่งนะคะ